สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนค่ะคุณตานะคะก็นะคะขี่น้องนะคะทรัพย์มงคลนะคะ ไปนะคะ ก็มาติดตามนะคะน้องทรัพย์มงคลนะคะกันต่อนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ ต่อนะคะเพื่อ คุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นกำลังใจนะคะ ให้น้องทรัพย์มงคลได้นะคะ เดินตามน้องทรัพย์มงคลไปดีกว่าเนาะนะคะ วันนี้นะคะก็พาเที่ยวนะคะพาเที่ยวออกกำลังกายนะคะ ก็นะคะคุณตานะคะก็ขี่หลังนะคะคงจะไม่เป็นไรนะคะถ้าเจอหมาก็คงจะไม่เป็นไรนะคะ ถ้าอยู่บนหลังนะคะน้องก็นะคะจะไม่กลัวนะคะ อย่า วันนี้ได้ออกกำลังกายนะคะ พาน้องทรัพย์มงคลน้องไปออกกำลังกายนะคะวันนี้นะคะ ได้อะไรเนาะน้องคุณ มีของคาบอยู่ในปากเลยนะคะ เดินออกเที่ยวนะคะวันนี้นะคะเที่ยวออกกำลังกายสักรอบหนึ่งก่อนค่ะ ของอาบในปาก ก็นะคะ นี่ก็เป็นป่ามะม่วงนะคะ เป็นสวนมะม่วงนะคะ มีวัวนะคะ มีวัวนะคะผูกไว้นะคะ ไม่กิน ได้กลิ่นหรือเปล่า ได้กลิ่นสงสัยกลิ่นนะคะ กลิ่นของนะคะช้างอื่นนะคะไม่กินนะคะ อ้าวนี่นะคะ ก็วัวนะคะ มาเจอวัวนะ พอดีนะคะ ตานะคะ ก็นะคะ อยู่บนหลังเขาก็ไม่เป็นไรนะคะ อ้าวนี่ก็วัวนะคะ วัวมองนะคะ มองช้างใหญ่เลยนะคะ มองน้องทรัพย์มงคลใหญ่เลยนะคะ ก็นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดติดตามนะคะ ต่อๆนะคะช่องอวยนะคะทรัพย์มงคลครับนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้น้องทรัพย์มงคลได้นะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าน้องนะคะก็นะคะเป็นช่องนะคะเล็กๆนะคะเป็นช่องเล็กๆนะคะ ก็นะคะยังไม่มีผู้ติดตามเยอะนะคะ ก็นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดติดตามต่อๆนะคะ ช่องตาอ้วยนะคะทรัพย์มงคลครับ วันนี้นะคะก็ได้ชมนะคะ สวนมะม่วงนะคะสวนมะม่วงนะคะ ได้เดินออกกำลังกายนะคะ สวนมะม่วงนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะก็ยังไม่ออกดอกนะคะ ยังไม่ออกดอกออกผลนะคะ บ้านนี้ไปไหนหมดเนาะ ก็นะคะวันนี้นะคะได้เดินชมเที่ยวนะคะ บริเวณนะคะข้างนอกนะคะสวนนะคะ ก็นะคะจะเดินออกกำลังกายนะคะ ยืดเส้นยืดสายนะคะวันนี้นะคะ ก็ได้ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายนะคะ ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ โอ้ยเหนื่อยตามน้องทรัพย์มงคลไม่ทันเลยนะคะ ข้างในนะคะสวนนะคะ ก็บริเวณนะคะอยู่ข้างหน้าสวนนะคะก็นะคะข้างหน้าปังนะคะก็จะมีแต่ป่ามันนะคะ ป่ามันนะคะ ก็เป็นต้นกล้วยนะคะอยู่นะคะข้างๆนะคะรั้วนะคะ บอนนะคะ บอน สวยงามมากเลยนะคะบอน เดินต้อยๆนะคะต้อยๆไปแล้วนะคะ อุ้ยอะไรตามมงคลไม่ทันเดินตามไม่ทันเดินตามไม่ทันนะคะเดินอย่างเร็วมากเลยนะคะ ต้องวิ่งนะคะถึงวิ่งนะคะถึงจะตามทันนะคะ โอ้วันนี้นะคะก็ได้ออกกำลังกายแล้วนะคะสดชื่นนะคะสบายตัวสบายใจมากเลยนะคะ จืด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  จืดจืด โอ้ยกินไปด้วยเดินไปด้วยนะคะ ต้องมีของกินนะคะ ไปด้วยนะคะ เดินไปด้วยนะคะ ร้อนร้อนร้อน อยู่หลบต้น หลบร่มก่อนนะคะร้อน เด็ดออกนะคะ เดินมาแล้วอย่างสง่าผ่าเผยนะคะ หนุ่มทรัพย์มงคลนะคะ เดินอย่างสง่าผ่าเผยนะคะ เร็วนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมาตื่น <laughs> หมาเห็นนะคะ ช้างนะคะ วิ่งหนีกระเจิงแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอให้จบเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวนะคะ มาเจอนะคะกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณมากฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ สวัสดีค่ะ